คุณ คุณอะไรนี่เอาอะไรมานี่
เอาพระมาค่ะ
เอาผ้ามาเหรอ ว่ามาจากไหนนี่
เอามาจากที่บ้าน
เหรอเอากี่บาท
เอายี่สิบบาท
ชัวร์นะยี่สิบนะ
จากตัว
โอ้ทำไมแต่งตัวสวยยังไงวันนี้
ไปหาเล่นหาเที่ยวมาค่ะ
หาเล่นหาเที่ยวมีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอนี่เอาผ้ามาอ่อยๆทุกวันนี่
จ่ายี่สิบบาท
ยี่สิบนะโอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วมีแบบเด็ดๆกว่านี้มีไหม
ไม่มีค่ะ
เอาเราส่งจูบหน่อยนี่จุ๊บโอ้โหสุดยอด แม่ เพิ่งเผยโฉมนะ โอ้โหหลวงปู่ทวดปีสองสี่เดิมๆเลย สุดยอดจริงๆสองเดิมอีกต่างหาก แม่ นี่เลยปู่โต๊ะ วัดลาดประเขาโอ้โหผิวหิ้งแม่ เหมือนหยิบจากจานบนหิ้งพระมาเลย โอ้โหก้อยนานๆจะหยิบพระมาที่บ้านนะสุดยอดจริงๆขอบใจหลายเด้อซาวบาทหนึ่งโอ้ยชาตินี้ไม่มีอีกแล้วมีก้อยคนเดียวนี่แหละยี่สิบบาท